ซุ้มอะไรอะคะ อ๋อ
ซุ้มปลา
ขายขายอะไรอะอ่ะเลี้ยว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 ตรงนี้เลย โอ้ มานั่งตากแดดเลยนะเนี่ย ขายตากแดดเลยเนี่ย น้องเขาขายอะไร ไปดูดิ
น่าจะขายปลาไหม
ขายอะไรอิน
เขียนว่าปลาปลากด
ไปลงไปดู
โอเคได้
วันนี้มาเที่ยวนะครับมาดูวิลล่าแล้วก็มาเห็น น้อง ขายอะไรครับ
ขายปลากดจ้า
ขายปลากดเหรอครับ
ค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบเก้าค่ะ
เออเห็นโหยังยังใสอยู่เลยยังวัยใสอยู่เลย ถุงเท่าไหร่คะ
จะมีถุงละห้าสิบแล้วก็ถุงละร้อยแล้วก็ถุงละร้อยยี่สิบค่ะ
รู้จักพี่ไหมเคยเห็นพี่ไหม
พี่
<laughs> ถ้าไม่รู้ก็บอกไม่รู้
หน้าหน้าหน้าคุ้นๆค่ะแต่ว่ายัง
นะคุณหนู
จำไม่ได้
หนูชื่ออะไร
ชื่ออุ้มค่ะ
อ๋อน้องอุ้มอายุ สิบเก้า
ค่ะ
มามานั่งขายอย่างนี้ทุกวันไหม
ก็มาเรื่อยๆเลยค่ะ
อ๋อมาเรื่อยๆขายกี่โมงถึงกี่โมง
ค่ะส่วนมากหนูจะมาตั้งแต่ประมาณบ่ายสามถึงหกโมงค่ะ
แล้วหนูไม่ได้ไปเรียนเหรอ
ไม่ได้เรียนแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ออกมาทำงาน
ออกมาทำงาน
แล้วก็ มาขายของด้วย
แล้วพ่อแม่ล่ะคะหนูเลี้ยงพ่อแม่ไหม
ก็ออกมาไอ้พ่อแม่ก็ทำงานต่างหากค่ะเพราะว่าหนูมีลูกแล้วก็เลยออกมาต้อง
อ๋อลูกกี่คน
ตอนนี้คนแรกประมาณสามขวบแล้วค่ะแล้วก็ท้องอยู่คนหนึ่ง
อันนี้ท้องอยู่กี่เดือน
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนแล้ว อ๋อก็เลยออกมาขายปลาแล้วก็เลี้ยงลูกแล้วแฟนอ่ะ
แฟนก็ไปขายอีกที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ
อ๋อถุงละห้าสิบบาท อ่ะวันนี้พี่ดิวมาอุดหนุนอ่ะ อันนี้ก็ทำอะไรได้บ้างคะ
ส่วนมากก็จะเป็นแกงส้มค่ะ
เอาไปแกงส้ม
แกงเผ็ดแกงป่าแกงได้หมดเลย
ดูดิ ปลากดถุงละห้าสิบ
ปลาโกด ถุงละห้าสิบ
แล้ว location อันนี้ถนนเส้นไหนคะหนูรู้ไหม
อืม
อันนี้จะเป็นซากนอกค่ะ
อะไรนะ
ซากนอกค่ะ
ซากนอก
ใช่
ซากซอโซ่นะ
ใช่ค่ะซากซาก
ซาก ซากนอกแถวไหนคะตรงนี้
ซาก น่าจะเป็น พัทยานี่แหละค่ะหนูก็ไม่ใช่คนพื้นที่ที่นี่เหมือนกันแต่ว่ามาขายแถว
อ๋
อ๋
นี้ค่ะ
อ
อ
ขายเลี้ยงลูกแล้วท้องห้าเดือน
อืม
สิบอายุสิบเก้าน้องอุ้ม น้องอุ้มให้พี่หน่อยจัดให้พี่หน่อยหนูมีกี่ถุงวันเนี้ย
แบบไหนดีคะ
พี่เอาหมดเนี่ยใส่ถุงให้พี่หน่อย
เอา ไม่มีถุงให เลยมีแต่ถุงน้อย
แบ่งแบ่งก็ได้ค่ะ
เอาหมดเลยเหรอคะ
เอาหมดเลย เคยมีคนมาเหมาไหมคะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเหรอคะ
อันนี้ก็จะถุงละห้าสิบ
โหแล้วถุงใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นหกขีดแล้วก็อันนี้จะเป็นโลโลละร้อยยี่สิบจะเป็น
อ๋ออันนี้ร้อยยี่สิบอันนี้ถุงละห้าสิบห้าสิบบาทก็ได้เยอะ
กดไข่
เยอะมาก
เพราะว่าปรากฏมันเป็นปลาที่แพงก็เลยเอามาแบ่งขายให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ่ะใส่ไปลูก พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะ <laughs> แล้วลูกลูกลูกคนแรกกินนมแม่อยู่ไหมตอนเนี้ย
ไม่ได้ทานแล้วค่ะ
อ๋อไม่ได้ทานแล้วกี่ขวบแล้วนะ
สามจะสี่ขวบแล้วค่ะ
อ๋อ นี่ แบ่งถุงใส่เล็กๆให้พี่เลยอันนี้ถุงละร้อยเนี่ย
ใช่ค่ะจะเป็นไซส์ใหญ่
ปลาสดมากเลยนะน้องอุ้มขาย ปลากด
ปลากด
ปรากฏว่าเจอพี่ดิว <laughs> ในถังมีอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะวันนี้ปลามีน้อยจ้ะ
โอเคมีคนขายได้ยังวันนี้
ขายได้แล้วค่ะขายได้เรื่อยๆใช่
พอได้ พอได้เรื่อยๆ จ้ะ
อ่า
คุณตาอะไรครับ
รับอะไรดีครับ
รับอะไรดีครับ
ก็
เอาปลา คุณตาไม่ต้องจ่ายตังค์วันนี้
ให้ตาไปเลย
เอาไปเอาไปทานเลยครับสองถุง ไม่ต้องจ่ายตังค์
ขอบคุณมากครับ
พอดีผมมาอุดหนุนน้องพอดีขับรถมาเที่ยวพัทยา
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณตาจะไปไหนเนี่ย
กลับบ้าน
อ๋อจะกลับบ้าน ขับรถดีๆนะครับ นี่คุณตาพอดีคุณตามาซื้อปลาเป็นลูกค้า เป็นกำลังใจให้กันและกัน อาใส่รถพี่เลย อ่ะแบ่งมา วางไว้ก่อน อ่ะนับนับให้ถูกนะ ขอบคุณนะครับตา
ครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อากาศดีนะวันนี้
ท้องฟ้าสดใส
แล้วปกติถ้าหนูปิดร้านหนูปิดกี่โมง
ประมาณหกโมงค่ะก็เลิกขายแล้วค่ะ
แล้วแต่ของจะหมด
ใช่ค่ะเพราะว่าปลา แล้วแต่รอบแล้วแต่วันค่ะว่าจะมีเยอะ
อันนี้ปลาสดมากเลยนะหนูไปรับมาจากไหน
ใช่ ที่บางปะกงค่ะหนูสั่งให้สั่งออเดอร์ให้เรือเขาลงให้แล้วก็ไปรับจากเรือเลย
อ๋อ แล้วหนูคนที่ไหน
หนูอยู่ระยองค่ะ
อ๋อแต่น่าจะไม่ได้แฟนที่นี่
เออพวกหนูจะเลาะขายตั้งแต่ชลบุรี จะเป็นอะไรนะ ศรีราชาแหลมฉบังแล้วก็พัทยาแล้วก็สัตหีบค่ะ จะ
อ๋อ แล้วทำไมหนูเลือก
วนขาย
location นี้
ก็ มันรถรถมันผ่านเยอะค่ะก็เลยลองตั้งดูใช่ค่ะ
อ๋อรถผ่าน อาศัยว่าคนสัญจรผ่านไปแล้วเห็น
ใช่ใช่ ใช่ค่ะไม่ได้ลงตลาด
เนี่ยอินดูถ่ายถ่ายแบบมุมกว้างๆให้ เนี่ย ซึ่งเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นพัทยา แล้วน้องก็จะ อยู่อย่างเงี้ย น้องเขาก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ อย่างนี้เลย
คืออากาศดีด้วย อ่ะเท่าไหร่คะ
เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อย
ของลุงใช่ค่ะ
เก้าร้อย อ่า เก้าร้อย แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
อันเนี้ยตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ยห้าเดือนเนี่ย
ยังยังไม่ได้ตั้งเลยค่ะ
ยังรู้ยังว่าชื่อจะชื่อจะให้ชื่ออะไร
ยังยังไม่รู้เลยค่ะ
คนแรกลูกสาวลูกชาย
ลูกสาวค่ะ
ชื่ออะไรลูกสาว
ออมสินค่ะ
อ๋อชื่อน้องออมสิน แล้วคนเนี้ยยังยังไม่ได้ตั้งเลยใช่ไหม
ใช่
ห้าเดือนเขาดิ้นยัง
ดิ้นแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ห้าเดือนจะหกเดือนแล้วค่ะ
โอ้โห น้องอุ้มท้องห้าเดือนอ่ะถ้าถ้าสมมติวันวันที่เขาคลอดนะหนูเอาเงินตรงเนี้ยผูกแขนให้เขา เป็น
ไม่ไม่ ไม่เป็นไรค่ะพี่
พี่ช่วยอย่างน้อยๆพี่ช่วยอ่ะหนูเอาเงินห้าพันเนี่ยผูกแขนให้เขา เห็นไหม
ใช่
ให้เขาเติบโตมาเป็นคนดี พี่เป็นกำลังใจให้นี่นี่ไม่คิดว่าน้องเขาท้องอะเนี่ย
อืมเห็น
ท้องท้องมันน้อยค่ะ
หนูเก็บไว้นะเป็นกับพี่เป็นกำลังใจให้
ได้ค่ะ
อ่าดีแล้วดีแล้ว
สู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
สู้
<laughs> ไหนดูนะสวยๆเนี่ยยิ้มให้กล้องเนี่ยน้องอุ้มนะครับท้องห้าเดือนขายปลาเลี้ยงลูกนะครับนะ
ๆอืม เก่งมากเก่งมาก
วันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆอ่ะเอาเอาใส่รถให้พี่หน่อย ใส่รถ ช่วยพี่หน่อย แจก
เอาเปิดข้างหน้าเลย
น่ารักมาก <laughs> เปิดยังไงพี่เปิดไม่เป็น
อันนี้เปิดให้
เอ
จะเลอะรถพี่
ไม่เป็นไรค่ะ ทำทำแกงส้มใช่ไหมคะอันเนี้ย
ใช่ค่ะแกงป่าแกงส้มได้ได้เกือบทุกเมนูเลยค่ะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นแกงเผ็ดแกงป่าแกงส้มแกงชูชีอย่างเงี้ยจ้ะ
แกงส้มทอด อ๋อ น่ารักมากเดี๋ยววันนี้พี่พี่ต้องกลับแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
สู้ๆ <laughs> กำลังใจดีๆพี่ชื่อพี่ดิวนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ เหมือนหนูจะเคยติดตามแต่ว่าหนูจำพี่ไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เท่าไหร่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรนะ <laughs> ถ้าถ้ายังไงก็ติดตามพี่ด้วยนะถ้าสมมติไปเจอพี่เอาเบอร์พี่ไว้ก็ได้เอาเบอร์พี่ไว้ เผื่อ search ถ้าสมมติวันวันหนึ่งหนูคลอดเอาเบอร์โทรพี่ไว้ พี่อยากรู้ชื่อเด็กคนนี้ อยากรู้ชื่อเล่นเฉยๆเอาเบอร์โทรพี่ไว้ หรือเข้าเฟซเข้าเฟซก็ได้นะ เข้าเฟซบุ๊กหนูอะ ไปดูที่เพจ เผื่อวันหนึ่งหนูคลอดไง จะได้รู้ว่าลูกสาว ลูกสาวลูกชายรู้ยัง
ลูกสาวค่ะ
อ๋อลูกสาว
มันค้นหาไม่ได้อะ
มันช้านิดนึงเหรอคะ
ใช่ มัน เฟซมันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ตอนนี้มันค้นหาไม่ค่อยได้เลย
อ่าเอาเบอร์โทรพี่ไว้ โอเค เบอร์นี้นะ